สวัสดีค่ะ คลิปที่แล้วได้ทำขนมจากกล้วย เอาไว้ทานกับกาแฟค่ะ
หลังจากทำกล้วย เป็นเค้กนะคะ เค้กกล้วยหอม ของคลิปที่แล้ว ก็ต่อจากไก่ที่เหลือที่ทำอาหารให้แฟนตอนเที่ยงเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เราก็แบ่งไก่เอามาอ่อม เผ็ดมาก เผ็ดมาก ตำหัวหอมตะไคร้กระเทียมใบมะกรูดใส่กัน อันนี้ค่ะ ซื้อมานานแล้ว แช่น้ำไว้ จนมันเหี่ยวแล้วค่ะสองลูก กำลังเดือดเลยค่ะ หอมหอมปลาร้า ปลาร้าก็ต้มเองนะคะ น้ำมันใสก็เลยใส่ข้าวคั่ว มีข้าวคั่วอยู่ก็เลยใส่ข้าวคั่วลงไป หอมกลิ่นข้าวคั่วด้วย โอ้ผักนะคะ ผักใส่นะ โอ้ เต็มหม้อเลยค่ะ น้ำน่าจะพอดีอยู่ค่ะ ผักมันยุบลงก็น่าจะมีน้ำออกมาอยู่ ยังไม่ได้ชิมนะคะ ใส่ปลาร้ากับเกลือ น้ำปลาไม่มี เดือดผุดๆค่ะทุกคน เห็นไหมผักพอผักมันสุกแล้วมันก็ยุบกลายเป็นว่าน้ำเยอะ ก็ไม่เป็นไร อร่อยค่ะทุกคน ไม่มีผงชูรส ไม่มีอะไรใส่แค่ปลาร้ากับเกลือ สุดยอด สุดยอด ออกเผ็ดนิดหน่อย เสร็จแล้วนะคะทุกคน พรุ่งนี้ถึงจะกินนะคะ วันนี้5 โมงเย็นแล้ว ก็คงไม่ได้กินละ เดี๋ยวกินพรุ่งนี้จะเสร็จนะคะทุกคน น้ำแบบพอดีเลย ปิดหม้อเสร็จค่ะ
นางทานอาหารเย็นค่ะ อุ่นกับข้าวเก่าที่ทำไว้ ดูค่ะนาง ความสะอาด ดูค่ะ ดูค่ะ ชอบจังเลย เสื้อมาจากเมืองไทยซื้อมา 10 กว่าตัว เหมามา
ออกกำลังกายเสร็จก็ดื่มไวน์แดงนิดหน่อย พอค่ะ
ไปห้องรับแขก โทรทัศน์ยังดูไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขายังซ่อมไม่เสร็จ เราก็ดูในโทรศัพท์ไปก่อน